Takrud Tone หลวงพ่อเดิมเป็นของขลังที่มีความศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดที่ได้ครอบครองไว้จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงและยังมีฤทธิเดชพลังอำนาจอื่นๆอีกมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับผมแมนนี่แบ็กจาก The Sack Team ในรายการปลุกตำนานสานต่อความขลังและอาถรรพ์ EP 23 ในวันนี้ผมจะพาพวกคุณไปรู้จักกับของขลังสายพุทธคุณ Takrud Tone หลวงพ่อเดิมเรื่องราวความเป็นมาจะเป็นยังไงถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หรือเทพเจ้าแห่งปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคก่อนปีพ.ศ. 2470 โดยท่านได้สร้างเครื่องรางของขลังขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2460 ถึงพ.ศ. 2470 โดยเฉพาะ Takrud Tone เนื้อทองแดง เนื้อเงิน และยังมีมีดหมอขนาดต่างๆเพื่อแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาของท่านไว้สำหรับป้องกันสัตว์ร้ายโดยเฉพาะเสือที่มีอยู่อย่างชุกชุมในยุคสมัยนั้นรูปแบบของตะกรุดก็มีการพัฒนาเรื่อยมาจากดอกใหญ่หนาสำหรับการออกศึกสงครามก็ค่อยๆลดขนาดลงบางทีก็จัดทำเป็นดอกเล็กๆในลักษณะเครื่องรางติดตัวหรือสามารถตอกฝังเข้าไปในร่างกายได้ปัจจุบันก็มีรูปแบบใหม่ขึ้นมาโดยทำมาจากปอกลูกปืนแล้วจะถักด้วยเชือกด้ายมงคลพอกด้วยผงยาจินดามณีแล้วนำไปจุ่มหรือชุบรักปิดทองตามตำราตะกรุดจะใช้อยู่สองแบบคือใช้คล้องคอหรือใช้คาดเอวโดยดอกตะกรุดจะขนานกันไปในแนวนอนตะกรุดหากเป็นดอกเดียวเรียกว่า Takrud Tone หากเป็นสองดอกจะเป็นตะกรุดแฝดหรือเป็นโลหะสามชนิดจะเรียกว่าตะกรุดสามกษัตริย์ซึ่งพลังอำนาจของ Takrud Tone หลวงพ่อเดิมมีความศักดิ์สิทธิ์ดีในทางแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีป้องกันภัยอันตรายภัยพิบัติทั้งปวงรวมทั้งช่วยด้านเมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยมีโชคมีลาภเสริมดวงพลิกชะตาและเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้ หนึ่งในเรื่องเล่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของ Takrud Tone หลวงพ่อเดิม คือเรื่องราวของพรานป่าท่านหนึ่ง ที่ได้รับ Takrud Tone หลวงพ่อเดิมมาไว้ในครอบครอง และได้ออกล่าสัตว์กับกลุ่มเพื่อนๆร่วมกันนับ10 คน ซึ่งกลุ่มพรานป่าได้โดนงูพิษเข้าทำร้าย แถมยังเป็นไข้ป่าอีกด้วย ส่งผลทำให้เพื่อนๆของพรานป่าเสียชีวิตทั้งหมด ส่วนนายพรานที่พก Takrud Tone หลวงพ่อเดิม ติดตัวไว้อย่างดี กลับไม่เป็นอะไรเลย และรอดชีวิตออกจากป่ามาได้อย่างปลอดภัย กล่าวโดยสรุปแล้ว Takrud Tone หลวงพ่อเดิมเป็นของขลังที่มีพุทธคุณสูงมาก เป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่ผูกพันกับคติความเชื่อในสังคมไทยมาอย่างช้านาน หากผู้ใดได้ครอบครองไว้จะทำให้ผู้นั้นแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทำให้มีเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี และยังช่วยในเรื่องโชคลาภพลิกชะตา เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ประวัติที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ อยากให้ทุกคนลองคิดลองคาดเดากันดูนะครับว่า จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกม Home Sweet Home Online มากน้อยแค่ไหน ติดตามดูไว้ให้ดีๆ ซึ่งหากคุณผู้ชมท่านใด อยากไปไหว้สักการะสังขารหลวงพ่อเดิม ก็สามารถไปได้เลยที่ วัดหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้เยอะๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive จากทาง Home Sweet Home Online ที่จะมีมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับวันนี้ผมแมนนี่แบล็กจาก The Zack Team ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ